มามาจ้า มาเบิ่งแกงหนังหมูเด้อจ้าแกงหนังหมู ใส่เห็ดผึ้งฝรั่ง หรือ Steinpilz แกงใส่บวบฝรั่งนะคะ เห็นไหมแกงหนังหมูจ้ะแกงหนังหมู ใส่ผักคุณตู คือที่นี่ไม่มีใบบ่มีใบยะนางเด้อค่ะอยู่นี่บ่มีใบยะนางก็เลยซื้อเอาหมักบวบฝรั่งนี่แหละจ้ะมาซื้อเอาหมักบวบฝรั่งมาแล้วมาปอกเปลือกจ้ะปอกเปลือกแล้วเอาไปบดใส่หมักพริกดิบเด้อจ้ะเอาไปบดใส่หมักพริกดิบแล้วมันสิได้น้ำเขียวแบบนี้เลยเด้อจ้ะเนี่ยหนังหมูนี่เด้อจ้ะก่อนเฮาสิแกงเนี่ยเฮาต้องลวกซะก่อนเด้อจ้ะลวกใส่เกลือซะก่อน ลวกใส่เกลือนี่ ลวกพอมันรดเด้อจ้ะอย่าลวกเคิงเด้อจ้ะพอมันร้อนๆนี่เด้อจ้ะต้องหั่นคันซั่นน่ะมันสิหั่นยากแล้วบาดทีนี้แกงหั่นเรียบร้อยแล้วเฮามาข้างหม้อเนาะจ้ะเนาะข้างหม้อน้ำเดือดแล้วก็เอาหนังหมูนี่ลงไปก่อนเลยจ้ะแล้วเอาเห็ดที่อยู่ในตู้แข็งช่องฟิตนะจ้ะเอาลงไป และเปลือกหมากบวบที่เฮาปอกนะจ้ะเฮาก็เอาไปบดใส่หมักพริกบดใส่หมักพริกแล้ว เทลงไปเลยจ้ะคือแกงบ้านเฮานั่นแหละจ้ะแกมันบ่มีใบยะนางเนาะก็ต้องเอาเปลือกหมักบวบนั่นแหละจ้ะมาใส่แทนใบยะนางจ้ะมันสิเป็นแบบนี้เลยจ้ะต่างประเทศ มันสิบอกง่ายๆกะกินตามมีเนาะจ้ะนี่เลยจ้ะเห็ดผึ่งฝรั่งจ้ะแกงเห็ดผึ้งฝรั่ง ใส่บวบฝรั่ง ใส่หนังหมูจ้ะใส่หนังหมูแซ่บๆเด้อจ้ะมันสิเป็นคือออมขี้เหล็กจังซี่ล่ะจ้ะแต่ว่ามันหักสิมันสิบ่ขมจ้ะแต่มันก็แซ่บจ้ะกินได้จ้ะแต่ไก่คือเมืองไทยเฮาก็บ่คือเนาะใบยะนางอะเนาะจ้ะเนาะมันก็บ่คือเด้ล่ะ แต่ว่ามันก็แซ่บจ้ะแซ่บอีหลีจ้ะเฮ็ดแบบนี้สูตรนี้น่ะ คือ แกงเห็ดผึ้งฝรั่ง ใส่หนังหมูจ้ะเป็นตาแซ่บบ่จ้าเห็ดผึ้งฝรั่ง แกงเห็ดผึ้งฝรั่งใส่หนังหมูเห็นไหมคะเป็นตาแซ่บบ่จ้าน่าทานไหมคะ นี่แหละจ้ะสดร้อนๆจ้ะเนี่ยอุ้ยแซ่บเด้อจ้ะเนี่ยสดร้อนๆจ้ะมามาจ้ะมากินนำกัน